สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาอัปเดตต่อ เรื่องสถานะภัยพิบัติโลก วันที่ 20 สิงหาคม 2567 วันนี้จะมาพูดในหัวข้อย่อยๆ เรื่อง เล่าเรื่องผีๆ ตอนที่ 1 หรือ EP01 ซึ่งอาจจะมีตอนที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ตามมาถ้าลุงมีอารมณ์ดีพอ ก็จะมาเล่าให้ฟัง สำหรับท่านที่ไม่เชื่อในเรื่องผีๆก็ฟังเอาไว้ เป็นนิทานก่อนนอนก็ได้นะครับ คำแนะนำนะถ้าท่านไม่กลัวเรื่องผีๆเนี่ยขอให้ท่านฟังคลิปลุงตอนดึกๆนะประมาณสัก 5 ทุ่มใกล้ๆจะนอนนะกำลังดีหรือไม่ก็ตื่นมาตอนตี 1 ตี 2มาฟังต่อก็ได้ทำนองนี้นะครับ มันจะเข้ากับบรรยากาศดีเป็นอย่างดีนะ เหตุผลที่ลุงนำเรื่องนี้มาเสนอเพราะว่า ในยามเกิดภัยพิบัติโลกเนี่ยเรื่องนี้เป็นไฟบังคับนะที่ทุกท่านจะต้องเจอ ลุงว่าเจอแง่แง่ <laughs> ทั้งผีดิบผีสุก <laughs> ผีดิบคือผีที่ตายแล้วเผาไม่ทันนะ ก็ เอาไปฝังกันนะครับตามมีตามเกิดบางทีก็ไม่ได้ฝังหรอก ก็ปล่อยมันขึ้นอืดอยู่อย่างนั้นละเพราะว่าในยามเกิดภัยพิบัตินะ คนมันตายเยอะไม่ค่อยมีเวลาจะมาฝังกันก็ตายอยู่ริมถนนข้างทางในป่ามั่ง ในบ้านเรือนบ้างแล้วแต่นะ กลิ่นเน่าไปหมด แล้วก็ไอ้ผีสุกก็คือว่าดีขึ้นมาหน่อยก็คือว่ามีคนเขาสงสารอนุเคราะห์เอาผีดิบไปเผาให้ บางเผลอก็แถมด้วยการทำพิธีทางศาสนาให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญบารมีอยู่แม้ตายไปแล้วเนี่ย รูปที่ทิ้งไว้เนี่ยนะครับสังขารกายหยาบที่ทิ้งไว้ก็ยังมีคนทำ พิธีทางศาสนาให้ ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีนะ โอเค เรื่องผีๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชาวก๊วนโลกแตกจะต้องรู้นะ อย่าปฏิเสธนะถึงปฏิเสธแล้วก็ต้องเจออยู่ดีนะครับอย่างน้อยถ้าไม่เจอถ้าเราไม่เจอผีเราเองก็ต้องเป็นผีนะครับมาเข้าเรื่องซะเลยเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศเสียเวลานะครับ ลุงจะมาพูดถึงเรื่องบรรยากาศก่อนถูกผีหลอก เวลาเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราอยู่ในบังเกอร์เราอยู่ในบ้านนะครับอยู่ในที่ มันเปลี่ยวเพราะเราต้องปิดตัวเองเป็นคน โลกปิด <laughs> นะครับเป็นคนที่ไม่มีสังคมติดต่อภายนอกเนี่ยนะ มันก็จิตมันอาจจะฟุ้งหรือมีความเคร่งเครียดลุงก็จะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ในการที่จะกักตัวเองอยู่ในบังเกอร์ แล้วก็อยู่ในภายในบ้านเนี่ยนะครับเพื่อต้อนรับสภาวะโลกแตกนะ บรรยากาศก่อนที่จะถูกผีหลอก ก็จะมีหนึ่งนะ เราจะมีลางสังหรณ์นะว่าเอ๊ะคืนนี้ น่าจะต้องมีอะไรที่น่ากลัวเกิดขึ้นแน่ๆ ไม่อยากอยู่คนเดียว ปกติแล้วเราอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมครับไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ก็เล่นเกมออนไลน์ไปเขี่ยจอมือถือไป นะแล้วก็นอนหลับไปทำนองนี้แต่ว่าในยามเกิดภัยพิบัติมันไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต มันก็ไม่รู้จะต้องทำอย่างไรบ้างนะแต่ว่าปกติมันก็นอนหลับอยู่หรอกแต่คืนนี้พิเศษ <laughs> คืนนี้มันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง นะครับมักจะเป็นอย่างนี้นะถ้าไม่พระจันทร์เต็มดวงก็เป็นคืนที่พระจันทร์มืดมิดหมดไม่มีแสงจันทร์เลยมีสองอย่างนะแต่ว่าไอ้แสงจันทร์นี่น่าจะเป็นไปได้มากกว่าเพราะผีนี่เขาชอบบรรยากาศประเภทนี้นะ ก็คือมีแสงจันทร์ แสงจันทร์วันเพ็ญเต็มดวงนะครับ ทำให้เรามีความรู้สึกแปลกๆคือมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ชักจะไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วรู้สึกเปล่าเปลี่ยวเหลือเกิน <laughs> ข้อ2นะ แต่ในที่สุดเราก็ต้องอยู่คนเดียวอันนี้คือผีก็อาจจะวางแผนมาเพราะว่า คืนนี้ต้องจัดการกับในกอในขอ นางคอคนนี้สักครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องหาวิธีการให้เหยื่อของเขาเนี่ยอยู่ตามลำพังให้ได้ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามโลกแตกเข้าไปเจริญกรรมฐาน นะครับใน ป่าช้าหรือในไหนก็ได้นะปกติแล้วก็ทำได้สบายๆแต่คราวนี้อาจจะไม่ได้ถ้าหากว่าเราอยู่ในแผนของแผนงานของกลุ่มของผีที่จะมาหลอกเรานะครับ ข้อที่3การสวดมนต์นั่งสมาธิจะไม่เป็นปกติสุข เช่นเคย ก็ขอให้รู้เลยว่าอันนี้ผิดปกติ นะครับมันมีอะไรมารบกวนจิตใจหรือ ตั้งรับให้ดีก็แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้พลังจิตเราจะถูกรบกวนแล้วมันจะไม่นิ่งนะครับข้อที่4นอนไม่หลับ ไม่เหมือนกับค่ำคืนอื่นๆที่ผ่านมานะครับ นั่นน่ะสิทำไมถึงนอนไม่หลับล่ะหรือมันมีอะไรจะมาพบหาเราหรือ นะครับข้อที่5บรรยากาศเงียบสนิทเยือกเย็นและอยู่ดีๆก็ขนลุกขึ้นมา นะครับไม่ใช่อาการปิติจากการได้ สมาธิในฌานสองนะไม่ใช่ <laughs> เป็นอีกคนละอย่างกันนะครับอันนี้ขนลุกชวนให้ น่ากลัวนะครับขนลุกและทำลายพลังจิตกำลังใจของเรานะครับ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในพลังจิตของเราเองนะครับอันนี้นะมีอะไรพลังอื่นที่มารบกวนเราแล้วนะข้อที่6ได้ยินเสียงหมาหอนรอบๆบ้านหมาอาจจะ แสดงความ ตื่นเต้นยินดีปรีดาในแขกที่มาเยือนตั้งแต่ตอน อาจจะตอนเพลพบเพลประมาณ 6:30 น.แสงแดดไม่ค่อยจะมีแล้ว ถึงทุ่มหนึ่งสักครั้งหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ตอนที่จะมาหาเราจริงๆก็ จะหอนยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งก่อนเป็นหอนอยู่2ระลอกหรือ3ระลอก นะครับ มันก็แปลกทำนองนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ ไอเสียงหมาหอนนี่ ท้ายที่สุดแล้วมันจะมาวนรอบๆบ้านเรา หรือวนรอบๆตัวที่เราปฏิบัติธรรมอยู่ในบังเกอร์นะครับ มันจะดังมาจากที่ไกลๆนะครับแล้วก็ตรงมาที่ที่เราอยู่นะครับข้อที่7อุณหภูมิเย็นลงวังเวง สงัดผิดปกติ เสียงร้องของแมลงจิ้งหรีดจักจั่นเลไลก็จะเงียบไปเรียกว่าเงียบสงัดผิดปกติ นะครับ โอเคข้อที่8จิ้งจกตุ๊กแก ร้องระงม นะแสดงว่ามันมาถึงแล้วนะครับมันมาถึงแล้วมันมาถึงที่ตั้งของเราแล้วนะครับ ขั้นตอนเตือนสุดท้ายนี่คือเสียงจิ้งจกตุ๊กแกร้องระงมไปหมดเลยนะครับ ขั้นตอนที่9ได้ยินเสียงคนเดินผ่านหน้าบ้านอาจจะเป็นกลุ่ม เล็กกลุ่มใหญ่ก็แล้วแต่ว่าเขามากันกี่ตัวกี่ตนนะถ้ามาทั้งป่าช้านี่ก็เป็นกลุ่มใหญ่นะ ถ้ามากันไม่สัก1/3ของป่าช้าเป็นผีระดับVIP ก็กลุ่มน้อยๆก็คุยกันแต่ว่าฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง บางทีก็เป็นภาษาคนโบราณฟังไม่ออกก็มีเหมือนกันนะครับว่าเขาพูดภาษาอะไรกันเพราะว่าผีบางกลุ่มนะเขามีอายุตั้งหลายพันปี นะครับอย่านึกว่าเขาตายไปแล้ว จากคนเป็นผีก็เพิ่งจะนับอายุ1 ปีแรกไม่ใช่นะผีบางกลุ่มเนี่ย ที่อยู่ในนรกภูมิเนี่ยมีอายุตั้ง 4-5 พันปีก็มี นะภาษาที่เขาใช้คุยกันบางทีเราอาจจะฟังไม่ออกแต่รู้ว่ามันเป็นภาษาคนแล้วกันนะครับ ข้อที่10ได้กลิ่นซากศพคล้ายๆหนูตายมาก่อนเลย หรือไม่อีกทีก็เป็นกลิ่นคล้ายๆเราไปงานศพอะเราไปรดน้ำศพมันกลิ่นคนตายใหม่ๆอย่างเงี้ยก็อย่างนั้นล่ะถ้าหากว่า ยังไม่แรงจนเกินไปนะแต่ถ้าเขาจะแรงมากเนี่ยก็หนูตายดีๆนี่เองนะ มาแตะที่จมูก <laughs> ข้อ11ได้ยินเสียงผีเดินรอบตัวเราเองนะตอนนี้เราก็จะได้ความรู้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ ว่าผีเนี่ยเขาเดินกันยังไง ผีเนี่ยเขาเดินผีจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เขาเดินไม่ยกเท้านะเขาเดินลากเท้า เหตุที่เขาเดินลากเท้าเพราะว่าเวลาสมัยก่อนนะคนตายเนี่ยเขามัดตราสัง ตาสังคือผ้าขาวเขาจะคลุมหมดนะตั้งแต่ หัวถึงเท้าเลยเป็นผ้าขาวนะครับก่อนที่จะ เอาไปเผาในเมรุนะครับ นะตอนนี้เวลาเขาผีเดินเนี่ยเขาก็จะเดินอย่างนั้นแหละคือเขายกเท้าไม่ได้เพราะว่าตาสังผ้าขาวมัดเอาไว้เขาเลยต้องเดินลากเท้า นะทำนองนี้เป็นต้นนี่คือผีระดับผู้ดีหน่อยนะเป็นระดับที่ว่า มีการ จัดงานศพตามประเพณีท้องถิ่นนะครับ แต่ผีระดับอื่นลุงก็ไม่รู้เขาเดินยังไงเหมือนกันนะ <laughs> ข้อ12ก็คือว่าบ้านเรือนเขย่าทั้งหลังนะครับทีนี้พอเข้ามาถึงบ้านเราแล้วเนี่ยนะครับบ้านเรือนมันจะเขย่าทั้งหลังนะครับบ้านไม้บ้าน คอนกรีตเสริมเหล็กน็อกดาวน์นี่ก็เขย่าได้นะแต่บ้านคอนกรีตทั้งหลังเนี่ยไม่รู้จะเขย่าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าเคยได้ยินเสียงเขาทำเสียงอะไรคล้ายๆกับ ของหนักๆหล่นมาที่พื้นขนาดพื้นนี่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะมันยังสะเทือนเลยนะครับ แต่ความจริงแล้วการที่บ้านเรือนเขย่าทั้งหลังหรือสะเทือนเนี่ย ไม่ใช่ของจริงนะ เป็นอุปทานที่เขาบังคับจิตเราได้แล้วแสดงว่าผีนี่เริ่มจะครอบงำจิตของเหยื่อได้เรียบร้อยแล้วจึงทำให้เราสามารถที่จะ รู้สึกไปหรือสร้างอุปทานขึ้นมาว่าบ้านเรือนเขย่านะครับแล้วก็ คล้ายๆกับมีของตกของหนักตกมาที่บ้าน ทำนองนี้เป็นต้นนะครับข้อ13ข้าวของแตกหักพังเสียหายข้าวของเครื่องใช้ในบ้านแตกหักพังเสียหายแต่ความจริงไม่มีอะไรที่เสียหายนะครับ แสดงหมายความว่าผีได้ทำการสะกดจิตเหยื่อได้เรียบร้อยแล้วนะ จึงเกิดอาการประสาทหลอนเหมือนคนเสพยา นะครับข้อ14ผีพยายามเข้าสิงร่างเหยื่อ แล้วก็เหยื่อก็จะเห็นหมอกดำนะครับหมอกดำแล้วก็เย็นด้วยนะครับล้อมรอบตัวเหยื่อเอง นะครับ ไม่สามารถสวดมนต์เจริญสมาธิได้นะจิตและพลังจิตอยู่ภายใต้อำนาจจิตของผี นะครับณ เวลานี้ผีจะทำอะไรเหยื่อก็ย่อมต้องได้นะครับตามใจปรารถนาของผีนะทำไมลุงรู้อย่างนั้นล่ะเพราะลุงโดนมาแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โดนมาหมดแล้วที่พูดมาเนี่ยโดนมาหมดแล้วนะครับข้อ15หากเหยื่อยังไม่ยอมจำนนนะครับผีจะปรากฏรูปร่างให้เห็น นะเป็นรูปธรรม ให้เห็นเลย ในทาง ทางจักษุอายตนะทางจักษุคือ ทางตาเนื้อเลยล่ะนะครับ ให้เห็นนะบางทีก็ทางหูคือส่งเสียงเรียก ส่งเสียงร้องโหยหวนข่มขู่เหยื่อก็ได้ หัวเราะก็ได้หัวเราะเสียงน่ากลัวน่ากลัว <laughs> ทำนองนี้นะ ข้อ16บังคับให้เหยื่อทำตามที่ผีต้องการได้ นะครับ เหยื่อ อาจจะถึงตายได้หากว่าจิตอ่อนกำลัง เช่นว่าบังคับให้เหยื่อไปกระโดดหน้าต่าง จากชั้น2ลงมาชั้นล่างที่พื้นดินเนี่ยทำได้นะครับไม่มีสติ นะเป็นไปตามกำลังของผู้สะกดจิต 17 การแก้ไข การแก้ไขนี่คือต้องมีการสวดมนต์เป็นประจำนะ สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน มีศีลห้าที่บริบูรณ์ นะครับและก็ สะสมบุญบารมี ในด้านของสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐานคือการทำจิตการเพ่งนะครับเพื่อทำจิตให้นิ่งสงบในองค์ฌานตั้งแต่ฌาน1ถึงฌาน4นะครับแล้วก็ทำวิปัสสนากรรมฐานด้วยนะครับ สมถกรรมฐานนั้นเพื่อเสริมกำลังจิตหรือพลังจิตให้เข้มแข็ง พลังจิตหรือจิตที่เข้มแข็งเรียกว่าฤทธิ์ทางใจฤทธิ์ทางใจนะครับ ส่วน วิปัสสนากรรมฐานนั้นนะเพื่อ ให้รู้ทันรูปนามที่เกิดขึ้นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนนะครับอันนี้เสริมกำลังปัญญา นะ ทวนอีกครั้ง สมถกรรมฐานเสริมกำลังจิตหรือทำให้สติแข็งสติมั่นคง มีฤทธิ์ทางใจ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานคือเสริมกำลังทางปัญญา นี่คือสติปัญญานี่เองดีๆนะครับ ทำสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ให้อยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเรียกว่าสติปัฏฐานสี่หรืออานาปานสติ เท่านี้นะครับถ้าทำได้เป็นประจำทุกวันเนี่ย ท่านก็จะ อยู่รอดปลอดภัยจากบรรดาผีๆทั้งหลาย จะไม่มารบกวนท่าน นะครับแต่ตรงกันข้ามอาจจะมาขอให้ท่านอนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นมิตรกับท่านก็ได้นะครับอันนี้คือหนทางรอดทางหนึ่งในยามเกิดภัยพิบัติโลก ในยามโลกแตกในยามที่ มีกลางคืนอันยาวนานในยามที่ผีออกเพ่นพ่านไปทั่วแผ่นดิน นะเพราะว่าในยามค่ำคืนนั้นพลังจิตของมนุษย์เนี่ย มันอ่อนมาก ผีจะสามารถครอบงำได้โดยง่ายนะครับลุงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทางทุกท่านที่เป็นชาวก๊วนโลกแตกอย่างลุงนะ อาจเป็นเรื่องไร้สาระของท่านบางท่านคิดว่าไร้สาระลุงเพี้ยนก็เชิญตามสะดวกนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ